สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ ไอ้กลัวผีเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้ที่ไม่ชอบมากกว่าความที่แบบว่ากลัวผีคือการตกใจ
เออ
ผมเกลียดที่สุดที่มันต้องปึ้งปึ้งปึ้ง jump scare ก็เลยไม่ค่อยถูกจริตกับหนังผีหรือภาพยนตร์เรื่องผีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวผีผีเดียวที่ผมดูได้คือผีเกาหลีซึ่งผมรู้สึกว่า
แต่มันไม่น่ากลัว
มันไม่น่ากลัวเลย
เออ
ผีต่างประเทศแบบ feel ซาตานเงี้ย
เออเออผีแม่ชีก็ไม่ได้น่ากลัว
แม่ชีมันก็ไทยอยู่
เซนจูรี่
อะไร Conjuring
เออ เซนจูรี่ น่ากลัว
Century นั่นมันค่ายหนัง Conjuring ก็ได้ feel หลอนได้ feel หลอน
ผีที่น่ากลัวที่สุดในโลกคือผีไทย
คำนี้อาจจะใช้ได้กับแค่พวกเราไม่รู้ว่ามีหลายคนที่รู้สึกเหมือนกันไหมแต่ว่าคือผีต่างประเทศก็ไม่ใช่ว่าไม่น่ากลัวนะที่มันมีความหลอนนะเราก็ไม่ชอบเหมือนกันแต่ที่จะบอกก็คือความกลัวมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไอ้ความตกใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ชอบเลยจริงๆเพราะว่าเราเป็นคนตกใจ react รุนแรงไงเวลามาเราก็เฮ้ยแล้วต่อยจริงด้วยเวลาแบบเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเรื่องนักสู้ไงแล้วเวลามีคนชวนไปดูหนังผีเราก็จะสงสารเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาซื้อตั๋วไปเขาจะไม่ได้ดูหนังเขาจะต้องมารำคาญไอ้ติ๊กกรี๊ดอยู่ได้
อื ม เออแล้วเราไม่ชอบดูหนังผีด้วยเพราะรู้สึกว่าอยู่อย่างเงี้ย
มันไม่รู้เรื่อง ซึ่งเชื่อไหมไอ้การยิ่งเราปิดตาให้มันเหลือรูเล็กๆอ่ะแล้วเรายังพยายามดูอยู่มันจะจดจำทุกเรื่องราวได้มากกว่าแค่เราดูตาแบบเต็มๆเงี้ยเหมือนเราพยายามเลี่ยงนะจิตใต้สำนึกเราบอกว่าเลี่ยงแต่ว่ามันจะโฟกัสของมันเองอ่ะแล้วมันจะเพ่งสมาธิมากขึ้นแต่ว่าวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าเราควรจะต้องไปดูเรื่องนี้จริงๆไหมแล้วก็ให้คนดูคอมเมนต์ควรจะต้องดูเรื่องนี้ไหมสำหรับคนที่เป็นแบบประเภทแบบนี้แต่มันคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกมั้งเนาะพี่ว่ามันจะต้องแบบมีความพอดีอยู่แหละทีนี้ต้องบอกกับทุกคนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคำว่าธี่หยดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะมันเป็นตำนานจะเรียกว่าตำนานได้ไหมก็น่าจะได้แหละเขาบอกว่าเป็นที่โด่งดังมาจากกระทู้พันทิปเล่าถึงเหตุการณ์ที่บอกว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงณที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อช่วงปี
เออ เออ
1515 และยังไม่เกิดเลยเรายัง
เออ
เกินกว่าวุ้นไปอีกจนกลายมาเป็นนิยายที่มีส่วนต่อขยายรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สู่รายการ The Ghost Radio จนได้มาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ธี่หยดซึ่งต้องบอกว่าผมก็ไม่เคยฟังเหมือนกันเรื่องธี่หยดใน The Ghost Radio นะแล้วก็ไม่เคยได้รับข้อมูลเกี่ยวกับธี่หยดมาก่อนมาแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรับรู้เลยทีเดียวพร้อมไหม เอาจริงๆพี่ไม่พร้อมนะเดี๋ยวพี่ว่าพี่ต้องเสิร์ชก่อนคำว่าธี่หยดแปลว่าอะไร ธี่หยดน่าจะเพี้ยนมาจากภาษามอญโบราณที่มักจะพูดคำว่าเตี้ยหยดที่แปลว่าโอมแต่เขาใช้คำว่าน่าจะเพี้ยนมาจาก
อ๋อมันเป็นภาษามอญ เดี๋ยวหยด
หรอ
แบบ
เชื่อมันโอ้โหเชื่อได้
โอแบบสาธุแบบแสดงว่าต้องเกี่ยวกับประเพณี
หรือไม่ก็พิธ
เออีพิธีประเพณี
เอายัง
ตายห่าแล้ว
เอายัง เราจะรอดไหมเดี๋ยวต้องลดเสียงนะความน่ากลัวมันอยู่ที่เสียงทุกคนเสียงมันทำให้เราแบบจำสแกร์ อุ้ย
รอด้วย ยัง
เอ้ย นี่แหละพี่ว่าในหนังมันจะต้องมีอะไรแบบนี้แบบตึมตั้มตึมอย่างเงี้ย
นี่ มองอะไรเหรอ
เอ้ย ช่อง3กับ M Studio
จ่าบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมบอกว่าเรื่องแปลกๆมันหนาหูขึ้นทุกวัน
ณเดชน์
ให้กูกลับมาดูที่บ้านหน่อย
ปรีณเดชน์
ใครจะอยู่ก็อยู่ ข้าไม่อยู่แล้ว
ลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกัน แต่มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
มีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาด
วันที่มันตายนะท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตกศพเน่าทันที
เฮ้ยเหี้ย
เหมือนตายมาแล้ว3-4 วัน
เฮ้ย
บรรยากาศบ้านเอง
ตายแล้วศพเน่าทันที
มันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
มาแล้วพี่ว่ามาแน่ ไม่มา ยัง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 เหี้ย
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูกลัวแล้ว
เอ้ย
อึดอัด ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
อุ้ย ตาแดงแล้ว
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ่าต้องทำหน้าแบบนั้น มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เอางี้ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทัก แล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จักก็อย่าให้มันเข้าใกล้แล้วกัน
โอ้ เดี๋ยวมาแน่จังหวะแบบนี้
อ่าเชี่ยเอ้ย
เอ้ยเหี้ย เฮ้ย
ล้วงคอ
เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่ามันมีผีมันก็ไม่ต่างกันนะอย่าง
สรุปความหลอนปริศนาเสียงลึกลับ
ผีตัวเนี้ยมันเก่งนักเรื่องเล่นกับใจคน
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านกูคิดไม่ผิดจริงๆที่เรียกอีนี่ สนุกชิบหาย
เฮ้ยเหี้ย พี่ณเดชน์น่าจะเป็นแบบ feel แบบ มึงมาดิ ไม่กลัวนะ
อืม
แบบสู้
เป็นน้องเขาไง
พี่หยาดเปิดหน่อย
พี่หยาด
ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง
แย้ม เฮ้ย ได้ยินเต็มหูสะพรึงเต็มตา26 ตุลานี้ในโรงภาพยนตร์ มีไหมมาอะไรหรือเปล่าสุดท้ายแล้วนะหมดโอเค
เอ้ย
ก็
ได้อยู่นะ
ได้อยู่อันนี้แค่ตัว
อืม
trailer ไม่ได้แบบมีการจำตุบตับตุบตับแล้วน่ากลัวแบบ feel แบบให้หลอนมากขนาดนั้น
อันนั้นอะเรื่องอะไรวะอีมืออีมิงมิง
มีอ๋อ ร่างทรง
เออ
อย่างร่างทรงพี่ก็หลอน
เออนั่นก็หลอน
ใน part แบบประมาณ 60-70% ของเนื้อเรื่องแต่ว่าจากที่เราดูในตัวของธี่หยดเนี่ยก็เท่าที่จะพอสัมผัสได้พอจับประเด็นได้ก็คือว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการ jump scare การตัดต่อมันจะเป็น feel นี้นะที่คิดว่าคือจังหวะที่เราคิดว่ามันจะมามันจะยังไม่มามันจะทิ้งช่องว่างให้เรารู้สึกว่าโล่งใจก่อนและหลังจากนั้นมันจะ
อืมอืม เออหลัง อืม
ปังวิธีการแก้ความกลัวนะครับถ้าเราอยากดูให้ปิดหูให้มันจะได้ยินเสียงเบาลงแล้วเราจะไม่ตกใจ
เออ
ก็พอจะเข้าใจเนื้อเรื่องนะว่าเขาไปพบเจอกับสถานที่ที่หนึ่งที่น่าจะมีประเด็นเนาะน่าจะเป็นที่ที่ทำให้เด็กอ่ะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอาจจะโดนเข้าสิงไหมแล้วแบบโดนร่างทรงอะไรอย่างนั้นอ่ะจู่ๆรับของมา
เหมือนผีปอบเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่แบบ
ล้วงใช่ไหม
ล้วง ล้วงเข้าไป
เนี่ยอันเนี้ยต้นฉำฉาจามจุรีแต่พอเข้าไปใกล้ๆป๊าบเห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มมี
อันนี้ต้นเออต้นจำชาเออ ปั๊บ
เป็นผง
มันเป็นเถาวัลย์เหรอ
ถามว่ายีดูอะไรอยู่นี่มันมีสารอยู่พอมองไปสักพักหนึ่งเหมือนคนนี้จะโดนเนี่ยแล้วก็จะเห็น
น่ะแล้วก็เปลี่ยน
พี่ว่าน่าจะโดนของโดยที่ไม่รู้ตัวนี่เห็นไหมเป็นคนเดียวที่จ้องตาแม่งแข็งกว่าเพื่อนเลยอะ
อืม
น่าจะโดนของหรือไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็มีเรื่องเล่าบอกว่าส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิงที่จะป่วยคล้ายๆกันก็คือบอกปวดท้องปวดท้อง
อืม
แล้วก็ตายโดยที่เหมือนท้องมันป่องขึ้นมา
เออท้องมันป่องขึ้นมาเรื่อย
แล้วก็ตายทันทีเลยพอตายปุ๊บมันไม่ใช่เหมือนศพใหม่แต่ว่าเป็นแบบ
ๆเน่าไปแล้ว
เน่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่มีข้างในแล้วหรือเปล่า
อันนี้เป็นเหตุการณ์แบบเรื่องเล่านะ แล้วก็นี่พี่ยักษ์ก็มานี่แล้วก็เริ่มแบบมีอาการปวดท้องแต่หน้าไม่ค่อยโทรมนะ
ไม่โทรม
หน้ายังเต็มอยู่ผิดแค่ว่าตามันแดงเฉยแต่งหน้าน้อยๆอย่างเงี้ยให้มันเรียวๆอ่ะพี่ว่าแม่งเพิ่มความน่ากลัวมากอย่างของร่างทรง
อืม
เชี่ยนั้นแม่งโทรมแบบ
โทรมจัดเลย
แล้วผอมแบบเฮ้ยอันนั้นน่ากลัว
อันนั้น
เนี่ยอันเนี้ยพี่ว่าอันนี้น่าจะแบบโดนของแล้วเปล่าขอใช้อนุญาตใช้คำว่าโดนของกันนะแต่เนี่ยมันก็แบบแค่ขอบตาดำขอบตาแดงแต่ว่าผิวหน้าก็ยังดีอยู่
เมคอัพยังดูไม่ค่อยโทรม
โอ้ยเชี่ย ยังดูไม่ค่อยโทรม
ยายอันนั้นก็คือจ้าเอตัวเอง
จ้าเอตัวเองแล้วมาล้วงคอใส่ณเดชน์สับอ่ะ
ไปอีกไปอีก
อันนี้นี่พอเดินเข้ามาใกล้แล้วได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนจะตามหาปะตามหาบางอย่างแล้วก็
อืม มันอาจจะมีกลิ่นตรงนี้
พี่ อาจจะมีความเกี่ยวโยงกันด้วยแล้วพอค้นไปก็เจอนี่ไงเครื่องนงเครื่องในที่อาจจะแบบเอามาซ่อนปะ
เจอเครื่องใน อืม
ฟิลแบบไปจกพุงคนนู้นคนนี้มาแล้วเอามาไว้ตรงนี้
อืม เก็บไว้เอาไว้กินนี่หรอก
ไม่รู้เนี่ยเจ้คนนี้ถ้าไม่เปิด จะเข้าไปเองนะแล้วมือล้วงออกมาเลย
อืมเพราะฉะนั้นบ้านไม้น่ากลัว
เนี่ยมันรูด <laughs> ไม่ใช่มันรูดแบบแหกมือเข้ามากับบ้านไม้ไงแล้วไม้มันก็รูดหนังออกไปหมดว้าได้ยินเต็มหูสะพรึงเต็มตาเนี่ยพี่ว่า
ไปเลยอ่ะ สาวมันต้องมาแน่เลยที่โรงหนังอ่ะ
บึมบัมแน่อ่ะ ใครที่ไปดูมาแล้วนะครับอ่ะคอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยว่า
เออ
ควรไปดูไหมหรือว่าใครที่กำลังหาเพื่อนอยู่ลองแกล้งๆชวนใต้คอมเมนต์ผมว่าเผื่อแบบอาจจะนัดใครได้สักคนบางคนไปกับเพื่อนเยอะๆไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่านะในการลดความกลัวแต่ว่าก็อุ่นใจดีกว่าไปคนเดียวนะ
อืม ไปคนเดียวไปจับใครก็ไม่ได้
เออ
เอาผ้าไว้กัดไว้ <laughs> แต่ก็เออ
เออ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 หมอนอุดปากเลยไว้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีแววว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะไปต่อได้อีกไกลนะ
จะปังไหมปังแหละ
ดูถ้าจะปังเพราะกระแสเขาก็ค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างดี ถ้าจากเสียงโหวตเสียงแรงที่อยากฟังการรีวิวจากผม ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตทำใจแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูให้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือว่าคลิปรีวิวของภาพยนตร์เรื่องนี้และเรื่องต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย